เอาลูกชิ้นเนื้อให้ลูกชิ้นหมู
เอาลูกชิ้นเนื้อครับมักเนื้อ นะครับก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่นะครับเนี่ยเปิดโดนแล้วบ่ครับ
เปิดหมดแล้วค่ะ
บ่ได้ออกมาทางคำโคกสูงจักเที่ย
ค่ะเดี๋ยวกันนะ
ทางบ้านโคกใหญ่นะครับนี่ ร้านอิหยังครับชื่อร้าน
สามหมอลาบก้อย
สามหมอลาบก้อยนะครับผมโอ้ต้องมาชิมก้อยแล้วรอบหน้า ที่เด็ดน่าจะเป็นก้อยแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เนื้อก็ได้ครับผมสดมาก หม้อบักใหญ่เลย ขายจั่งใดล่ะครับจักบาทครับ
สองห่อนี่บ่ค่ะ
ครับ
สองห่อนี่ก็50 บาท
50 บาทนะครับผมปกติขายถ้วยจักบาทนะครับ
40
40นะครับผม
40 30
ครับผม เมนูใดขายดีครับ อาหารตามสั่งมีบ่ครับ
ค่ะ มีค่ะ
ผัดกะเพราจั่งซี้บ่ครับ
มีค่ะ
ครบครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศร้านครับผม
มีทุกอย่างค่ะ
โอ้มีแต่กะทิน็อต โอ้โฮมีทุกอย่างอีหลีครับรุ่นนี้ เพียบเลยเมนูอาหาร แต่เด็ดๆเพิ่นสิลาบก้อยครับผม เดี๋ยวมีเพื่อนมานั่งกินจักคนมื้อหนึ่งนี่ สุดยอดเลยบรรยากาศร้านก็นี่ครับน่านั่งมากเลยติดถนน ซุ้มเป็นซุ้มเลยครับผม นี่ทางออกมาคำโคกสูงนะครับเข้าไปนี่ก็วังสามหมอแล้วครับผม เลยสะพานมาสักหน่อยก็แม่น ร้านสามหมอลาบก้อยเลยครับผม นี่ไปบ้านโคกใหญ่ครับผมตลาดบ้านโนนลำทองสูตรน้ำกัก โอ้ ผักแป้นครับแซ่บ
ค่ะ
เรียบร้อยบ่ครับ
ได้ละ นั่งตัวนี้บ่
ได้ครับได้เอาโต๊ะนี้ได้บ่ครับเอาโต๊ะนี้ได้บ่
เอาได้ ได้ค่ะ
ครับโอ้ผักแม่แหม เห็นแต่ผักแป้นเมื่อกี้นี่แล้วปลูกผักเองครับกำลัง ไปเก็บบักถั่วในสวนมาให้ว่าซั่นครับผมโอ้มีกะปิจิ้มสุดยอดแล้วครับถั่ว แต่มาเทซุปกันครับผม เทียบเจียวแบบถั่วขั่ว50 บาทครับผม แถมเป็นเนื้อสดด้วยลูกชิ้นเนื้อ ต้องราคานี้อยู่แล้วครับผม ใครอยากลองร้านใหม่ๆลองมาตามดูครับ ผมว่าน่ากินเลยแหละครับนี่ นัวมากครับผมเข้มข้น เด็ด กินพริกเผานะครับผมชอบพริกเผา
กินก๋วยเตี๋ยวมีผักกินบักตัวบักตัว กินกะปิแซ่บๆเลย บักถั่วอัน เจ้าของปลูกเอาเองอยู่หลังบ้านย่าง
แล้วก็ตามด้วยพริกเลย โหพริกหนาเผ็ดมากครับรุ่นนี้ เบิ่งสีก็รู้ มันซุปหวานนัวดีอยู่แล้ว
ยาย
ปลาหอม
นี่บ้านน้องกุ้งใหญ่ไว้ติ
ครับ
เอาใส่น้ำส้มมันจังหน่อยแซ่บ
ครับ
เอาแต่ว่าอาดคือสิกินเผ็ดค่ะแท้
<laughs> ชอบจริงๆนะครับ
ก็เป็นตาย้านแท้ เผ็ด
นี่ครับน้ำส้มแม่เฮ็ดให้ใหม่ๆเลย เปรี้ยวเลยครับผม
ไปหาเบิ่งเปมานอนเล่นอีกมันบ่คู่กัน
ครับผม พริกเยิ้มๆ สวัสดีครับผม นะครับ ขออนุญาตเหงื่อแตกแน่นอนครับผมถอดเสื้อก่อน เผ็ดๆเลยแหละพริกร้านใหม่นี่ยังบ่รู้จักเลเวลพร้อม ก็จะรุนแรงมาก ลองท้องด้วยน้ำก่อนครับผม ถั่วปลูกเอง บอกเลยมีถั่วจิ้มกะปิเนี่ย แซ่บมากที่สุดแล้วครับผมหวานมากเลยถั่ว มันใหม่มันหวานเลย ไม่ต้องล้างเลย แซ่บมากครับผม เดาลิ้นครับน้ำซุปนี่บอกเลย สดลืมวางบวงรุ่นนี้ พริกน้ำส้ม เอาอย่างมากมายมหาศาลครับผม หน่วยหน่อยกับหน่วยใหญ่สู่หน่วยใหญ่เลยครับแต่มันแบบ มันสดมากมันจะบ่มีความเหี่ยวเลยมันแต่น้ำหวานในตัว มาลองผักอื่นบ้าง โอ้โห ถ้าผมมักกินข้างในมันนะครับหวานหวาน เอามาเบิ่นสลัด แซ่บมาก ร้านเด็ด กินกับปีเลยครับผมยำ กินเข้าไปไว้ หวานมันเป็นผักกับก้อยกับลาบแล้วครับส่วนมาก เดี๋ยวต้องรอบหน้าต้องมาลองก้อยครับผม สะใจเลย สำหรับคนชอบผัก Luk Esan นะครับคนหนึ่ง หมักผักคัก กินให้เกาหลีไปเลย อิ่มแต่ผักเลยครับผมสุดยอดจริง บรรยากาศแบบนี้ต้อง มาดื่มเลยครับผมรับประกันเลยฟิลดีมาก เดี๋ยวคำเดียวไปเลยครับนี่หยอกหยอกครับผมโอ้โหสวรรค์มาทั่ว สุดยอดจริงครับผมรถแรงประจำพื้นที่ครับผม แกน ตัวจริงกับปีก็สุดยอดครับ บ่ทันใจ แห่งเดียวคนขวัญยังสุดยอดนะครับเนี่ย เดี๋ยวคนขวัญ อยากให้เห็น มันสิมีถั่วไม่ยังขวัญอยู่นี่แบบ เค็มเจียวด้วย แซ่บมากเลยจากมากมายมหาศาลครับผม